อันดับแรกนะคะ เราต้องนำหัวนะคะมาล้างน้ำทำความสะอาดก่อน อันนี้ก็คือเสี้ยวหนึ่งที่หลุดออกจากตัวหัวนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมี มันมีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นมาแล้วแทงแทงตาขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นพวกหน่อเล็กๆที่แทงตาขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีโอกาสงอกได้ไวกว่านะคะ ต้นที่เราตัดแล้วก็ยังไม่มีตาขึ้น จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือตาขึ้นหลาย หลายหน่อเหมือนกันนะคะ รอบๆเลยอันที่เป็นสีขาวๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูนะคะ เต็มเลยค่ะอันนี้ ค่ะ เราก็จะนำหัวของบอนเนี่ยมาล้างทำความสะอาดก่อน พอล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็จะทำการ ตัดค่ะ ตัดแบ่งหัวนะคะ หัวบอน หัวบอนอีเหนาออกนะคะ อ่า ตัดได้เสี้ยวหนึ่งแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มตัดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ตัดจนกว่า จะหมดนะคะ อันนี้ที่ช้านิดนึงก็คือสังเกตดูตัวที่มันเป็นหน่อแล้ว ถ้าตัวที่มันเป็นหน่อแล้วก็ไม่อยากไปตัดโดนมันนะคะ เพราะว่ามันเริ่มงอกหน่อแล้วก็จะปล่อยให้ ส่วนหน่อเนี่ยงอกออกมาโดยธรรมชาติของมันเลย ก็จะตัดแบ่งออกนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนพวกนี้มันจะเกิดได้ไวกว่านะคะ ค่อยๆพยายามตัดออกก่อน เพราะว่าเสียดาย ถ้าถามว่าเราตัด ตัดครึ่งเลย แล้วก็ผ่าทีละนิดทีละนิดทีละนิดได้ไหม สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะเกิดยากกว่า แต่ก็เกิดเหมือนกันค่ะ ในการตัดนะคะ จะต้อง ให้มันมีในส่วนของอาสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยค่ะ อยู่ด้วยทุกที่นะคะ ไม่งั้นน้องจะไม่เกิดถ้าผ่าเอาแค่ไอตัวสีขาวๆข้างในออกมาแล้วเอาไปเพาะชำเอาไปไปขยายพันธุ์เนี่ย แบบนั้นก็คือไม่เกิดแน่นอนนะคะ ต้องให้มี ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลที่หุ้มหุ้มเนื้อเยื่อของน้องไว้ นะคะ วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ตัดก็จะเป็น ใบมีดโกนนะคะ ที่เราใช้ใบมีดโกนตัดเพราะว่า จะทำให้น้องมีบาดแผลน้อยนะคะ ไม่ทำให้น้องเนี่ย เหมือนประมาณว่าไม่เปิดปากแผลให้น้องเยอะเกินไป ถ้าเราเปิดปากแผลเยอะเกินไปก็คือโอกาสที่จะไม่งอกเนี่ยมันจะมีเยอะนะคะ เราก็เลยใช้เป็นมีดโกนค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนตัดออกนะคะ จะมียางยืดๆของตัวอีเหนาเนี่ยบอนอีเหนาออกมาด้วยนะคะ ค่ะ ตัวยางตัวนี้แหละค่ะ ทำให้มือคัน ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย แนะนำสวมถุงมือเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คันได้ค่ะ ถ้ามันโดนหลังมือนี่มันจะคันยิบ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 ขึ้นเป็นผื่นแดงเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันโดนฝ่ามือก็จะไม่เป็นไรนะคะ ยางมันทำให้คันค่ะ เมื่อเราตัดได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ต้องนำอีเหนาเนี่ยมาล้างทำความสะอาดค่ะ ก็เตรียมตะแกรงแล้วก็น้ำล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เปิดน้ำผ่าน เพื่อล้างทำความสะอาดค่ะ ที่เราล้างทำความสะอาดเนี่ย เพราะว่ามันจะมีเวลาเราตัดเสร็จเรียบร้อย มันจะมีพวกยาง พวกยางตัวนี้แหละค่ะ มันจะไปหุ้ม กับตัวบอนที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ กับหัวบอนที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำให้ไปปิด ไปปิดรอย ปิดรอยที่รากมันจะงอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมา มันจะทำให้ตัวบอนเนี่ยเกิดยากกว่าปกติ เราจึงต้องทำการล้างพวกตัวเมือก พวกคราบเมือกพวกนี้ออกให้หมดก่อนค่ะ พอเราล้าง จนหมดแล้วเราก็จะต้องนำไปแช่กับน้ำยาเร่งรากอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ใส่น้ำได้พอประมาณ เราก็จะใส่น้ำยาเร่งรากลงไปเลยนะคะ ค่ะ พอใส่น้ำยาเร่งรากเสร็จเรียบร้อย เราก็เทอีเหนาที่ล้างทำความสะอาดเมื่อสักครู่เนี่ย ลงไปเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่นำอีเหนาไปแช่น้ำยาเร่งรากก็มาล้างทำความสะอาด อุปกรณ์เราดีกว่าค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ไปนำทรายมานะคะ ต้องล้างทำความสะอาดทรายให้สะอาดนะคะ จะเห็นได้ว่าทรายเนี่ยเวลาล้างทำความสะอาดออก มันจะมีพวกน้ำดำๆ แล้วก็เศษฝุ่นเศษอะไรที่อยู่ในนั้นนะคะ เราต้องล้างออกทำความสะอาดนะคะ พอน้ำดำเราก็ต้องเทน้ำทิ้ง ล้างไปหลายๆน้ำเลยค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ตอนนี้ก็ดูสีน้ำได้เลยนะคะ น้ำเริ่มใสแล้ว เราก็พยายามเทน้ำในดินทรายออก ออกให้พอหมาดนะคะ อ่า ทิ้งไว้แล้วก็เทออกให้พอหมาดนะคะ ต่อไปเราก็จะเอา อีเหนานะคะ ออกจากน้ำยาเร่งรากแล้วค่ะ ค่ะ เราจะนำอีเหนามาผ่านน้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นำมาผึ่งให้แห้งค่ะ บางคนนะคะ เขาอาจจะใช้พัดลมเป่าให้แห้งก็ได้ หรือว่าบางคนก็คือผึ่งลมธรรมดานี่แหละค่ะ ผึ่งไปสักประมาณ สามสิบ นาที รอจนหัวมันสะเด็ดน้ำหมดทุกหัวนะคะ และเราอ่ะจะเอาหัวอีเหนา มาใส่ถาดทรายที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่กันค่ะ ค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลานะคะ เราก็จะเอาหัวบอนที่เราไปผึ่งตากแห้งไว้เนี่ย มาใส่ใน กระบะทรายหรือว่าถาดทรายที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ก็เรียงให้เรียบร้อยเลยค่ะ และเราจะมาทำการอบกันค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการอบค่ะ เราก็จะนำถุงนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ที่ โปร่งใส เราจะไม่ใช้ถุงทึบนะคะ เพราะว่าถุงทึบมันไม่สามารถกรองแสงจากด้านนอกได้ เราจะใช้เป็นถุงใสนะคะ ค่ะ แล้วก็นำ ถาดกระบะนะคะ ที่เรา ใส่ทราย แล้วก็ใส่หัวอีเหนาเนี่ยเข้าไปเลย แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปเก็บนะคะ ตัวนี้นะคะชอบอยู่ในที่แสงรำไรนะคะ ไม่โดนแดดจ้านะคะ โดนแดดได้รำไรก็พอ ก็เลยนำน้องมาวางไว้ที่ชั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเรามาแอบเปิดดูกันค่ะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง ถ้างั้นขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ